ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงการโคจรย้ายของตัวดาวพฤหัส จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงให้ชาวราศีมีน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนในเรื่องอะไรนะคะ ดาวพฤหัสมีอิทธิพลกับชาวราศีมีนได้โดยตรงค่ะ เพราะว่าเป็นดาวประจำตัว และยังเป็นดาวเจ้าเรือนในภพของความเป็นกัมมะค่ะ เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาใดก็มักที่จะให้ผลกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของดวงชะตาของตัวท่าน และในมุมของตัวการงานค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสเองโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีนค่ะ ได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตร ก็ส่งผลดีกับชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนได้โดยตรงนะคะ แต่หลังจากวันที่ 19 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ดาวพฤหัสจะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษค่ะ เป็นภพการเงินของเจ้าชะตา ดาวพฤหัสนะคะได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชค ก็จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของตัวการเงินและการงาน ตลอดจนในดวงชะตาของตัวท่านได้เช่นเดียวกันค่ะ นิยามความหมายนะคะ เมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในความเป็นราศีเมษซึ่งจะได้ตำแหน่งของความเป็นราชาโชคนั้น จะส่งผลทำให้เจ้าชะตาจะมีฐานะทางการเงินที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ จะมีทรัพย์สินเพิ่มพูน มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มักจะมีลู่ทางในการทำธุรกิจ มักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การประกอบอาชีพค่ะ จะเดินทางไปถิ่นฐานใด มักจะมีโชคลาภอยู่เสมอ บางท่านมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการเรียน การศึกษา หรือไปทำงาน หรือบางท่านก็อาจจะย้ายถิ่นฐานภูมิลำเนา ดาวพฤหัสจะให้ผลในเรื่องราวของความคิด การตัดสินใจในเรื่องราวใหญ่ๆ ในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตามักจะมุ่งเน้นในเรื่องราวของตัวลาภผลเข้ามาอยู่เสมอค่ะ ส่งผลให้เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้มักจะเป็นคนที่มีโชคลาภเข้ามา จะทำสิ่งใดในช่วงระยะเวลานี้จะมีความมั่งคั่งความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่รับราชการหรือทำงานที่มีความมั่นคงค่ะ เจ้าชะตาจะมีจังหวะทิศทางในด้านดี ที่จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางท่านที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ธุรกิจมีการขยับขยายตัวดีค่ะ นี่ก็คือนิยามความหมายเมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในความเป็นราชาโชคนะคะ อิทธิพลของตัวดาวพฤหัสเมื่อโคจรเข้าไป ดาวพฤหัสจะส่งกระแสส่งอิทธิพลถึงการเปลี่ยนแปลง ก็ต่อเมื่อมีดาวอื่นๆโคจรเข้ามาทำมุมสัมพันธ์กับตัวดาวพฤหัสนะคะ อย่างเช่นในลักษณะของการร่วมราศีเล็งลัคนาหรือเล็งราศีหรือโยกหน้าโยกหลังและลักษณะของการตรีโกณค่ะ นี่ก็จะทำให้อิทธิพลของตัวดาวพฤหัสสามารถที่จะส่งกระแสถึงเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เราใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูการโคจรย้ายของดวงดาวในช่วงระยะเวลานี้ โดยเอาดาวอาทิตย์นะคะที่จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในแต่ละราศีจะทำมุมถึงตัวดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษก็จะมาเป็นคำพยากรณ์ ก็อยากให้ชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนฟังคลิปนี้แบบเป็นกลางๆนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อหรืออย่าเพิ่งไม่เชื่อทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเรามาทำเป็นการพยากรณ์ไว้นะล่วงหน้านะคะ ซึ่ง คำพยากรณ์อาจจะมีผลแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคลนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ในช่วงระยะเวลานี้ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษค่ะ ร่วมกับตัวดาวพฤหัส ดาวพุธและตัวพระราหู จะเห็นได้ว่าในภพของความเป็นการเงินที่อยู่ในราศีเมษนี้จะมีดาวโคจรเข้ามาสถิตอยู่ถึง 4 ดวง ส่งผลทำให้ทิศทางกระแสการเงินของเจ้าชะตาจะมีความหลากหลายค่ะ ดาวอาทิตย์นะคะโคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตร ส่งผลในเรื่องราวของธุรกิจการงานของเจ้าชะตา อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของตัวรายจ่าย การเงินจะอยู่ในลักษณะของการเงินที่หมุนเวียนค่ะตำแหน่งในช่วงระยะเวลานี้นะอิทธิพลของตัวดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสเขาทำมุมในด้านดีถึงกัน ก็ส่งผลทำให้กระแสการเงินของเจ้าชะตาจะมีความหลากหลาย ธุรกิจการงานการค้าขายการลงทุนในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ก็มีโอกาสที่จะมีผลกำไร ส่งผลดีในมุมของตัวการเงิน ตลอดจนเจ้าชะตาเองก็มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน ธุรกิจการงานในลักษณะของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ก็จะมีผลประกอบการในด้านดีค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 16 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมิถุน เป็นภพพันธุของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะอยู่ในตำแหน่งของการโยกหน้าถึงตัวดาวพฤหัสค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นช่วงของการใช้จ่ายเงินไปกับการลงทุน บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการนะคะขยับขยายบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการต่อเติม ในเรื่องราวของตัวการเงินก็อาจจะมีสภาวะการเงินที่หมุนไม่ค่อยทัน บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการเข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ และในช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่เองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ท่านที่ประกอบธุรกิจในแนวของการงานลักษณะของตัวแทนนายหน้าประชาสัมพันธ์ หรือธุรกิจนะคะส่วนตัวนะคะในช่วงระยะเวลานี้จะมีจังหวะทิศทางในด้านดี มีช่องทางดีๆที่จะมีเกิดขึ้น เป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะให้ความสนใจความใส่ใจไปในเรื่องราวของตัวการงาน และหวังที่จะมีลาภผลหรือตัวการเงินที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 18 สิงหาคมถึง 17 กันยายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีสิงห์เป็นภพอริของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตรทำให้ดาวอาทิตย์มีอิทธิพลกับดวงชะตาของตัวท่าน และยังทำมุมถึงตัวดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษด้วย ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังค่ะ อาจจะมีเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาในมุมของตัวการเงิน การงานอาจจะมีเรื่องราวของความยุ่งวุ่นวายที่เกิดขึ้น เป็นช่วงที่เจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องราวของความหนักใจ มีอุปสรรคปัญหาที่เข้ามา บริวารลูกน้องตลอดจนคนที่เขาเรียกว่าใกล้ชิดในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะไม่ค่อยเกื้อหนุนสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านสักเท่าไหร่ เจ้าชะตาต้องระมัดระวังการมีปากเสียงหรือเหตุทะเลาะวิวาทนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่คนในครอบครัวได้ ประเด็นที่จะเป็นข้อถกเถียงหรือเป็นปัญหาที่จะทำให้เกิดเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็มักจะเป็นในเรื่องราวของตัวการงานและการเงินในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ การเงินอาจจะหมุนไม่ทัน การงานอาจจะมีมากส่งผลถึงสภาวะความเครียดความกดดันได้ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังในเรื่องราวของตัวสุขภาพ และเรื่องราวของความมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีตุลค่ะ เป็นภพมรณะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะทำมุมถึงตัวดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ การเงินในช่วงระยะเวลานี้ก็มีความหลากหลาย แต่อุปสรรคเรื่องราวใหญ่ๆในช่วงระยะเวลานี้ก็มักที่จะเป็นตัวภาระค่าใช้จ่าย บางท่านที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือกำลังมองหางาน หรือกำลังที่จะตัดสินใจออกจากงานแล้วมาลุยในงานของเขาเรียกว่างานส่วนตัวหรืองานที่เจ้าชะตาจะเป็นผู้ตัดสินใจแบบ 100% ก็อาจจะมีเรื่องราวของความหนักใจในเรื่องราวของตัวการเงิน สภาวะการเงินอาจจะมีเรื่องราวของการหมุนเงินไม่ค่อยทันค่ะเรียกว่ากระแสการเงินมันมีเข้ามานะ แต่ภาระค่าใช้จ่ายหรือภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนแบกรับอยู่ตอนนี้ ก็จะส่งผลถึงสภาวะการเงินที่รับซ้ายจ่ายขวา รับต้นเดือนกลางเดือนเงินใน กระเป๋าสตางค์หรือเงินในบัญชีก็เริ่มล่อยหลอและกำลังมองหาทิศทางว่าเราจะได้กระแสการเงินจากตรงไหนได้บ้าง ในช่วงระยะเวลานี้ดวงผู้ใหญ่ก็อาจจะยังไม่ค่อยสนับสนุนหรือเกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่านสักเท่าไหร่นะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนอาจจะต้องเขาเรียกว่าประคับประคองตัวให้ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงระยะเวลานี้ไปค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม 2567 ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีธนูค่ะ เป็นภพกัมมะของเจ้าชะตา การงานก็จะมีความโดดเด่นขึ้นมาในช่วงระยะเวลานี้ เจ้าชะตาจะมีโปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เป็นช่วงที่เจ้าชะตาอาจจะให้ความสนใจนะความใส่ใจหรือโฟกัสไปในมุมของตัวการงานค่อนข้างที่จะมาก เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะตลอดจนเพื่อนร่วมงานที่เป็นคนต่างเพศ ก็จะเข้ามามีอิทธิพลกับดวงชะตาของตัวท่าน ในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่เจ้าชะตาไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือหลีกหนีได้ก็คือ เวลาที่มีอุปสรรคปัญหานะคะคนที่เป็นคนในครอบครัว หรือการงานที่เป็นในลักษณะของกงสี เจ้าชะตาก็ต้องมีเกณฑ์เข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่อยู่เสมอค่ะ และในช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่เองก็อาจจะช่วยเหลือตัวท่าน อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ เป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องราวของความตึงเครียดหรือความหนักใจที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่เจ้าชะตาก็สามารถที่จะฟันฝ่านะคะ อุปสรรคสิ่งต่างๆไปได้ เพราะดาวพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวการงานแล้วก็ยังเป็นดาวประจำตัว หมายถึงในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ใช้สติปัญญาในการแก้ไขสิ่งต่างๆ ให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม 2567 ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีกุมค่ะ เป็นภพวินาศนะของเจ้าชะตา ดาวอาทิตย์จะทำมุมโยกหลังนะคะ ถึงตัวดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีเมษ ในช่วงระยะเวลานี้ทิศทางกระแสการเงินต่างๆ ก็จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นช่วงของตัวรายจ่ายที่อาจจะเพิ่มมากขึ้น เป็นช่วงที่การเงินอาจจะมีความผันผวนค่ะ การงานก็อาจจะมีความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นได้ ท่านใดที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านมีบริวารลูกน้อง ก็อาจจะต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษ นะบางครั้งก็อาจจะได้รับความเดือดร้อนความเสียหายจากบุตรบริวารนะที่อาจจะสร้างเรื่องราวให้เจ้าชะตาต้องเข้าไปเคลียร์ไปสะสาง ในช่วงระยะเวลานี้โชคลาภก็จะมีเกิดขึ้นได้บ้างค่ะ แต่อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ เพราะว่าดาวโชคลาภโคจรอยู่ในภพของความเป็นวินาศนั่นก็คือตัวดาวเสาร์นั่นเอง ในช่วงระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ดาวอาทิตย์จะโคจรกลับเข้ามาสถิตอยู่ในราศีเมษอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวพฤหัสเป็นดาวคู่มิตร ส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในมุมของตัวการงานและการเงินของเจ้าชะตา อิทธิพลของตัวดาวพฤหัสก่อนที่จะโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ดาวพฤหัสจะมีกำลังค่ะ จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในมุมของตัวการงาน การเงิน และดวงชะตาของตัวท่าน ส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีโชคโอกาสความสำเร็จในมุมของตัวการงาน การประกอบธุรกิจค้าขายการลงทุนตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา ก็มีโอกาสที่จะมีผลกำไร ส่งผลถึงสถานะการเงินของเจ้าชะตาจะมีความมั่นคงค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีน ในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายเปลี่ยนราศี ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ